สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามนี่คือเก่าเนาะเป็นคลิปของฮานอยเป็นจังใดสายฮานอยเมื่อวาน แตกคักบ่นี่ เบิ่งคักไปพ่อแม่พี่น้องค่ะมีไผแน่นี่ที่เขาสามตัวตด สองตัวบน แตกสนั่นหวั่นไหวแตกแบบกระจุยกระจาย ของซองสุวรรณ เข้าไปรอบกาชาดหนึ่งแปดตรงๆตัวเน้นตัวจอ และรอบปกติแตกสามตัวตด สองตัวไม่ไปมันได้น้อยกอดข้อกันมา ตัววิ่งตัวรูดกอดข้อกันมา แล้วก็ของเซียนหนุ่มบาทของเซียนหนุ่มเข้าไปรอบกาชาดหนึ่งแปดตรงๆตัวเน้นตัวเจาะ ต่อด้วยรอบสามัคคีหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเข้าตัวกลับ แตกรอบปกติอีกพ่อแม่พี่น้องรอบปกติแตกสามตัวตดสองตัวไม่มาเพราะว่าไปเป็นตัววิ่งตัวรูดกอดข้อกันมา สนั่นและหวั่นไหว มีใครหวั่นไหวไหมเมื่อวานมีใครได้ใครตามของสามเซียนดังบ่ ก็จะมีซองสุวรรณ แล้วก็เซียนหนุ่มแล้วก็ล็อกจิกผ้ารวย ล็อกจิกผ้ารวยแตกรอบพิเศษ สามตัวตด สองตัวบน รอบพิเศษที่หาง่ายเป็นจังใดมานบ่เราอย่าลืมว่าเล่าสามัคคีเพิ่นเข้าสองงวดติดเด้อ ของล็อกจิกผ้ารวย สาวน้อยหน้ามน ได้ออกหน้าออกตาอยู่หน้าเวที ยิ้ม บ่ยิ้มดอกละว่า เพิ่นยิ้มบ่เก่งคือแม่ เพิ่นบ่คือแม่ เพราะว่าแม่นี่ หมดเท่านั้นทั้งยิ้มและหัว เส้นวาสนาอยู่เลาะหางตานี่จน ไปดึงบ่ได้แล้วมันหลายพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ไปดึงบ่ได้แล้วมันหลายอ้าวเว้ายาว ยับใหญ่ใส่สวยบาดนี้เฮามาสัมมนาตัวเลขไผสิไปนำล็อกกิ๊กบาดนี้ให้เบิ่งประวัติไปแล้วเมื่อวาน ประวัติเมื่อวานแตกสามตัว ฮานอยไปฮานอยก่อนเฮาก่อนเฮาสิไปลาวพัฒนาแล้วก็ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่ง ฮานอยสี่นอยจะมีสี่โมงครึ่งห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่งหรือแล้วแต่ เนาะพ่อแม่พี่น้องชอบนอยไหนไปนอยนั้นเนาะ นี่หลากหลายชอบอันใดไปอันนั้น ไปได้ทั้งวันอะ เตรียมตัวแคปหน้าจอล็อกกิ๊กพารวยให้มา รูดเรา รูดสี่หน่อย ถึงห้าหน่อยศูนย์กับสองมือนี้เพิ่นประกบคู่กันเด้นี่ ล็อกกิ๊กพารวยกับเซียนหนุ่ม บ่ธรรมดาเด้มาเป็นคู่คู่เลยเด้บาดนี้ รูปคู่ไม่มีแต่จัดให้ไปอีกคู่ตัวนี้เนาะอะ รูดศูนย์กับสองสองตัวสี่หาง ศูนย์สอง ศูนย์สาม สองสาม สองสี่ เบิ้ลจะเป็นศูนย์ศูนย์สองสอง สามตัวสามหาง ศูนย์สองสาม ศูนย์สองสี่ ศูนย์ศูนย์สอง สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ศูนย์สอง สองสี่ สามตัวเน้น เม็ดเดียวหางเดียว ศูนย์สองสี่ แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ ล็อกกิ๊กพารวย ฟ้าวไปพ่อแม่พี่น้องฝนกำลังสิมาแล้วสิเฮา ฝนกำลังมาแล้วลงเม็ดแล้วลงเม็ดแล้ว พายุแห่งเขาอยู่ ทางภาค อีสานเนาะ อ่ะต่อไปเป็นของเซียนหนุ่ม ผู้ใดเป็นแฟนคลับเซียนหนุ่มยับมา ตามต่อตามติดกำลังฮอตกำลังผงาดเพิ่นว่า เอฟ ซี ว่าอย่าว่าคำผงาดเขาเป็นตาย้านมาดามพะนะ สร้างว่าแท้ขอให้เลขเข้าสามตัวนี่ผงาดมาโลดเนาะ <laughs> แม่นบ่พ่อแม่พี่น้องอ่าเซียนหนุ่มให้มารูดลาวพัฒนาเอาหมู่เจ้าคือรูดคือกันเดี๋ยวผัวกับเมียศูนย์กับสองอีกแหมคู่สร้างคู่สมอีหลีตัวเจ้านี่ มักไปนำกันแท้แนวเดียวกันแท้ฮะนี่ ศูนย์กับสองสองตัวสี่หางเพราะว่าล็อกจิกกะศูนย์กับสองแหม สองตัวสี่หางก็จะมีศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สองเจ็ด สองแปดเบิ้ลจะเป็นศูนย์ศูนย์สองสองสามตัวสามหาง ศูนย์สองเจ็ด ศูนย์สองแปด ศูนย์ศูนย์สอง สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ศูนย์แปด สองเจ็ด สามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว ศูนย์สองเจ็ดแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของซองสุวรรณอ่ะกราบขอบคุณขอบคุณ เซียนหนุ่มเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งสองกราบขอบพระคุณหลายๆเป็นของซองสุวรรณซองสุวรรณก็คือ บรรยายให้ฟังแล้วเนาะสัมมนาตัวเลขให้ฟังผ่านไปแล้วเฮาจัดต่อเลยแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของซองสุวรรณ ซองสุวรรณให้มารูดสี่หน่อยถึงห้าหน่อย หกกับสี่ สี่กับหกสองตัวเน้นไปโอ้ยสองตัวสี่หางโอ้ยเบาคักเนาะไปเน้นให้เพิ่นละ สองตัวสี่หางก็จะมีหกเก้าหกศูนย์หกเก้าหกศูนย์แล้วก็สี่เก้าสี่ศูนย์ เบิ้ลก็จะเป็นหกหกสี่สี่สามตัวสามหาง หกสี่เก้าหกสี่ศูนย์ หกหกสี่สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ หกเก้าสี่ศูนย์ สามตัวเน้น หางเดียวเม็ดเดียวหกสี่ศูนย์แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของแมวน้อยนำโชค ของแมวน้อยนำโชคเป็นจังใดแฟนคลับแมวน้อยนำโชคเมื่อวานนี้ เอฟ ซี โทรมามาดาม มาดามเบิ่งให้เพิ่นบ่หมดเด้อของเพิ่นเข้า สามรอบสี่รอบพุ่นเด้ว่าซั่นโอ้ยมาสร้างว่ากราบขอโทษขออภัยเด้อ เล็ดตวนนั่นอันผู้โทรมาบอกแม้แต่เล็ดตวนนี่ยังว่าเพิ่นก็เสียสละเวลาเสียเงินเสียทองโทรมาหามาดาม เพราะว่าบ่โทรทาง ไลน์ โทรทางอัน บ่แชทมา โทร แบบมือถือเลยอ่ะขอบขอบคุญขอบคุณเนาะค่ะเนาะคันเบิ่งบ่ทั่วบ่ถึงก็ขอโทษขออภัยมื้อนี้ใหม่มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่เนาะค่ะเนาะวันนี้วันใหม่ไปใหม่แมวน้อยนำโชคให้มารูดสี่หน่วยถึงห้าหน่วยเก้ากับแปดสองตัวสี่หาง เก้าสามเก้าสี่สามแปด หนึ่งแปดเบิ้ลโอตัวกันแปดแปดสามตัวสองหาง สี่เก้าสามห้าเก้าสี่สองตัวเน้นไปสามหางเน้นที่เก้ารูดที่เก้าเน้นไปที่เก้าสาม เก้าสี่หนึ่งแปดสามตัวเน้นหมดเลยสามสองหางเนาะค่ะเนาะแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณแมวน้อยนำโชคที่ให้ตัวเลขแนวทาง มาว่างทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆ เป็นของเลขมีที่มาบาทนี้พ่อพี่น้อง เลขมีที่มา เลขมีที่มาให้มา เอาบ่ท่านได้บอกเพิ่นเทียว่าไปจังใดมาจังใดของเลขมีที่มาเข้าไปรอบสามัคคี ศูนย์หนึ่งตรงๆตัวเน้นตัวเจาะ แล้วก็ไปรอบ กาชาด หนึ่งแปดแปดหนึ่งอ่ะมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่สองรอบติด กาชาดแล้วก็ลาวสามัคคีเนาะโอ้แล้วก็ฮานฮานอยสามัคคีว่าสิว่าซั่นเนาะ เลขมีที่มาให้มารูด สี่หน่วยถึงห้าหน่วยสามกับห้าสองตัวสี่หางสามเจ็ดสามแปด ห้าเจ็ดห้าแปด เบิ้ลก็จะเป็นสามสามห้าห้าสามตัวสามหาง ห้า สามห้าเจ็ดสามห้าแปดสามห้าห้าสามตัวเน้นไปสองหาง โอ๊บสองตัวเน้นไปสองหางเน้นที่ห้ารูดที่ห้าเน้นไปที่ห้าเจ็ดห้าแปดสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวสามห้าเจ็ด แคปหน้าจอถ้าใครจะตามต่อของเลขมีที่มา แล้วไปต่อบัดนี้กราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มา ไปต่อเป็นของเลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้ากะ ไปหนึ่งรอบรอบ วี ไอ พี สี่แปดตรงๆแบบไม่ต้องกลับผู้ใดเป็นแฟนคลับตามต่อตามติด เลขลับนางฟ้าให้มารูดสี่หน่วยถึงห้าหน่วยหนึ่งกับสาม สองตัวสี่หางหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์สามเก้าสามศูนย์ เบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสามสามตัวสามหาง หนึ่งสามเก้า หนึ่งสามศูนย์ หนึ่งหนึ่งสาม สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่สามเก้า สามศูนย์ สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว หนึ่งสามเก้า แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบคุณขอบคุณเลขลับนางฟ้าที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะเป็นของน้องดาดาพารวยดาดาพารวยก็เข้าไปรอบเฉพาะจิตหายากแน่จักหน่อยเนาะหาหกหกหามือนี้มือใหม่ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ดาดาพารวยให้มารูดสี่นอยถึงห้านอย หกกับเจ็ดสองตัวสามหางหกเจ็ด หกห้าห้าหกค่ะไปกลับน้ำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วก็แปดเก้าสามตัวสามหางหก ห้าหกเจ็ด ศูนย์ห้าหก สองแปดเก้าสองตัวเน้นไปหนึ่งหางเน้นไปที่เอาตัวเด่นบนมาเน้นเนาะ หกเจ็ดสามตัวเม็ดเดียวหางเดียวห้าหกเจ็ดพ่อแม่พี่น้องค่ะอ่ะแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของชอเชษชัย กราบขอบคุณขอบคุณน้องดาดาผ้ารวยคนสวยในซอยชอเชษชัยกระบบไปบ่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับเนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ผู้ใดจะตามของช่อเชษชัย ไปต่อชอเชษชัยให้มารูด สี่หน่อยถึงห้าหน่อย เจ็ดกับเก้าสองตัวสี่หาง เจ็ดห้าเจ็ดหก เก้าห้า เก้าหก เบิ้ลจะเป็นเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าสามตัวสามหางเจ็ดเก้าห้าเจ็ดเก้าหกเจ็ดเจ็ดเก้าสองตัวเน้นไปสองหางเน้นที่ เจ็ดห้าเก้าหกสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวเจ็ดเก้าหกแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครเป็นของดารามาดามเอา คุณมาดามกระบไปถึงห้าน้อยถึงเล่าวเนาะเจ้าเนาะ เป็นจังใดเจ้า มื้อนี้เจ้าว่าจังใด ไปบ่มื้อนี้ไปคือเก่าแล้วเนาะไปเด้อมื้อนี้เด้อ เอ้าตัวเก่าตามติดเลยพ่อแม่พี่น้องตัววิ่งตัวรูดแต่ จับคู่ไม่เหมือนเดิมเพิ่มเติมจะปังไหมเนาะ ดารามาดามให้มื้อนี้รูดสี่หน่วยถึงห้าหน่วย แปดกับศูนย์สองตัวสี่หางแปดสี่แปดห้า ศูนย์สี่ศูนย์ห้าเบิ้ลจะเป็นแปดแปดศูนย์ศูนย์สามตัวสามหาง แปดศูนย์สี่ แปดศูนย์ห้าแปดแปดศูนย์สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่ศูนย์สี่ศูนย์ห้าสามตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่แปดศูนย์สี่แปดศูนย์ห้าแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ ดารามาดามกราบขอบคุณขอบคุณ เซียนเซียนแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข และโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ